ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูในเรื่องความกังวล ของนักลงทุนที่มีต่อ Grayscale นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายใหญ่เนาะที่ทำ Product ในเรื่องของ GBTC นะครับหรือว่าให้นักลงทุนสถาบันต่างๆ อย่างเช่น ARK Invest เข้าไปซื้อได้นั่นเองนะครับซึ่งกองนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยมอยู่พอสมควร ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกองที่เป็นตัวสำคัญเหมือนกันที่drive ราคา Bitcoin ขึ้นมาช่วงหลังโควิด หรือว่าขึ้นมาแบบ 60,000 แบบที่เราเห็นกันไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้Grayscale เนี่ยมีการถือ Bitcoin รวมๆราวๆ600,000 กว่า Bitcoin นะครับเพื่อนๆ ซึ่งก็มีคนคาดการณ์นะว่า ตอนนี้Grayscale ไม่ยอมทำ Proof of Reserve ไม่รู้ว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือไม่นะครับ ซึ่งคนคาดการณ์ว่าถ้า Grayscale ถูก force sell หรือว่าไม่มี Bitcoin อยู่หลังบ้านจริงๆเนี่ย จะส่งผลที่ไม่ค่อยจะดี <laughs> มากมายนักนะครับ ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าถ้ามีการ force sell อันนี้จากทาง BitDoy เนาะบอกว่า น่าที่จะลบลงไปอีก 46%นะครับ หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่า Bitcoin จะไปอยู่ราวๆ 8,900 นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่นะครับ ซึ่งอาจารย์ตั้มก็ได้มาบอกนะว่า Grayscale ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูล Bitcoin ที่ถืออยู่ได้ เนื่องจากปัญหาด้านความปลอดภัย ซึ่งการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวด้วยการพิสูจน์ Signature ไม่มีปัญหาเรื่องความปลอดภัย อันนี้อาจารย์ตั้มเขาบอกออกมาแบบนั้นนะฮะ หรือ Grayscale ไม่มีบิตคอยอยู่เต็มจำนวนจริงๆนะครับ โอ้โห อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนต้องพิจารณา แล้วก็ไปขุดคุ้ยกันต่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นกันยังไง สำหรับ เรื่องของ Grayscale ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ แต่ก็ตอนนี้ต้อง รอจับตากันอย่างใกล้ชิดนะ ผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะกังวล กันอยู่พอสมควรในณขณะนี้นะครับ ยังไงก็ต้องรอดูกันนะครับ รวมถึงก็ไม่ได้มีแต่แค่ Bitcoin เท่านั้นนะครับ ยังมีในเรื่องของ Binance แล้วก็ Tether เนาะหรือว่า USDT นั่นแหละนะครับ ซึ่งทาง Dogecoin หรือว่า Founder Dogecoin แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ยุ่งอะไรแล้วนะ แต่หมายถึงว่าคนที่เคยทำเหรียญ Dogecoin มานะครับ เขาได้ออกมาทวีตนะบอกว่าหลายคนกังวลในเรื่องของ Binance นะครับ แล้วก็ Tether เนี่ย ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือว่า collapse จริง ๆ เนี่ย ก็น่าจะ game over หรือว่าเป็นจุดจบ จุดจบนี่ผมคิดว่าน่าที่จะเป็นจุดจบในระยะสั้นๆ แล้วกันเนาะ แต่ Bitcoin ผมคิดว่ายังไงก็จะอยู่ได้นั่นแหละ แต่ก็โอเค ถ้า Binance มีปัญหา Tether มีปัญหาจริง ๆ เนี่ย โอ้โห อันนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าTether ถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆนะในวงการคริปโตนะครับ เป็น stablecoin ที่คนใช้ค่อนข้างเยอะนะครับนะ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งทางคุณแจ็คดอร์ซี่ได้ตอบด้วยนะครับว่าเออเห็นด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าของ ทวีตนะครับหรือว่า co-founder ของ Dogecoin ตอนนี้ลบไปแล้วนะ อันนี้ก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ก็ถือว่าทำให้หลายคนค่อนข้างกลัว ในขณะนี้นอกเหนือจาก Grayscale นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของทวิตเตอร์จากคุณเอมมี่นะครับผมเขาได้พูดถึงนะว่าโอเค ช่วงนี้เป็น Luna dump ถูกต้องไหมราคาร่วงยับลงมานะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น Three Arrow Capital ราคาก็ร่วง dump ลงมาอีกรอบหนึ่งเรดิโอเป็นขาลงขาลง แล้วก็ FTX เป็นขาลงเล็กๆ มาอีกรอบหนึ่งนะครับผม FTX นะ ต่อไปเป็นในเรื่องของ Genesis หรือว่าข่าวก่อนๆที่เราได้ทำกันเป็นไปได้หรือไม่ที่จะมีความเทอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ผมคิดว่าตอนนี้หลายคนอาจจะมองข้ามไป กังวลในเรื่องของ Grayscale นะเพราะว่า Grayscale เจ้าใหญ่มากๆนะครับ ก็ยังไงต้องรอดูกันต่อไปว่า จะเป็นแบบที่หลายคนคิดหรือไม่นะครับ ก็ขอให้อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ผมอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยเนาะเพราะว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยก็น่าที่จะเจ็บปวดอยู่พอสมควรเนาะสำหรับชาวคริปโตนะครับ แต่ก็ต้องรอดูนะมันไม่ใช่ว่าคิดเห็นว่าจะลงแล้วมันต้องลงแล้วมันต้องเกิดขึ้นนะครับ มันอาจที่จะคิดผิดหรือว่าคิดถูกก็ได้ไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้วนะเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณกันอย่างเช่นเคยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ Stock Money Lizard กันบ้างนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้อยู่ในโซนที่แบบสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูเนาะเราอยู่ในเส้น trend line ขาขึ้นตรงนี้อยู่นะครับ ก็หลุดๆมานิดๆนะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพื่อนๆ ซึ่งถามว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาไหมในอดีตนะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าตอนปี 2015 เนาะถ้าเราดูด้านซ้ายมือนะครับ กลมๆจุดเขียวๆแรกก็คือ China Ban หรือว่าจีนแบนตอนช่วงตอนปี 2015 แล้วก็มี Bitfinex ที่โดนแฮ็กนะครับผมในช่วงก่อนหน้านี้เนาะ ก็ราคาร่วงลงมาเป็น Double Bottom นะครับ แล้วค่อยกลับขึ้นไปตอนปี 2018 Crypto Winter ราคาก็ร่วงลงมา แล้วก็ COVID Crash ราคาร่วงลงมาก็กลายเป็น Double Bottom อีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่ราคาจะกลับขึ้นไป ซึ่งครั้งนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า มีในเรื่องของวิกฤต inflation แล้วก็มีในเรื่องของ Crypto Crash นะครับ หรือว่า FTX Crash นั่นแหละนะ ก็ มีมาพร้อมๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Luna แล้วก็ FTX หลังจากนั้นนะครับ ก็ยังไงต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงเนาะสำหรับ ราคา Bitcoin นะครับ จะกลับขึ้นไปได้หรือไม่ อันนี้ก็ขอเอาใจช่วยละกันนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่คำสัมภาษณ์ละกันเนาะของพี่ตี CZ นะครับ ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Fox Business นะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าช่วงนี้คริปโตถือว่าเป็นกระแสที่ยับยุยี่อยู่พอสมควรในสายตาคนภายนอกเนาะก็ได้ออกกระแส mainstream ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะ FTX Exchange เจ้าดังของโลกเนี่ยที่ถือว่าเป็นระดับ 2 เนี่ยได้ล่มสลายลงไปนั่นแหละนะครับ ตอนนี้สื่อต่างๆก็ให้ความสนใจ ซึ่งทางนักข่าวนะครับเขาก็ได้ถามคุณ CZ นะครับว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าคริปโตเนี่ยโอเคจะไม่ค่อยจะดีนั่นแหละเนาะแล้วก็ดูเหมือนว่าคริปโตจะถูกเอาไปใช้กับการ kidnapping นะหรือว่า การ เรียกค่าไถ่นะครับหรือว่าทำสิ่งผิดกฎหมายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซื้ออาวุธซื้อนู่นนั่นนี่นะครับเรียกได้ว่าคริปโตโดนเรื่องแบบนี้มาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับซึ่งเขาก็ถามคุณ CZ ว่า US หรือว่าอเมริกาเนี่ยควรที่จะแบนคริปโตหรือไม่นะครับซึ่งคุณ CZ ก็ตอบค่อนข้างดีนะบอกว่าจริงๆแล้วมันการโกงหรือว่าการใช้สิ่งต่างๆที่มันไปในทางที่ผิดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวโยงเกี่ยวข้องอะไรกับคริปโตนะครับซึ่งต่อให้มีการ regulate หรือว่าการดูแลอย่างดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอันนี้เขายกตัวอย่างในเรื่องของ Madoff นั่นเองนะครับที่เป็นลูกโซ่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็สร้างความเสียหายเนี่ยราวๆ 50,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับเรียกได้ว่าเงินเกษียณเงินบำนาญเงินบริจาคอะไรต่างๆโดนกันไปนะครับผมสำหรับ แชร์ลูกโซ่ที่โลกไม่ลืมอันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากทาง Finnomena นะครับซึ่งต่อให้มีการ regulate หรือว่า แวดวงทางการเงินต่อให้มันจะดีหรือว่ายังไงเนี่ยมันก็มีคนเอาไปทำที่มันยับยับอยู่ดีนะครับรวมถึงมีในเรื่องของ Enron นะครับที่ได้พูดกันไปก่อนหน้านี้นะว่า บริษัทยักษ์ใหญ่ถูกต้องไหมราคาหุ้นเพิ่มขึ้นเงินมหาศาลนะครับที่ทำในเรื่องของพลังงานก็ตกแต่งบัญชี ให้มีกำไรเป็นพันๆล้านเหรียญจากหุ้น คือแบบพุ่งขึ้นไปแบบเป็น90 เหรียญอะแล้วก็ตกลงมาเหลือ0จุดกว่าหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าร่วงลงมากว่า 99% นะเพื่อนๆจาก 90 เหรียญลงมาแบบนี้นะฮะก็ถือว่า หุ้นไม่ดีหรอ <laughs> ถูกต้องไหมซึ่งจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับคนนั่นเองนะครับที่มันจะเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปทำอะไรที่มันผิดมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าคริปโตมันเป็นสิ่งที่ใหม่เนาะแล้วก็เป็นเรื่องปกติที่คนจะเอาไปใช้ในทิศทางที่ผิดนะครับอารมณ์เหมือนแบบ เว็บไซต์ www มาใหม่ๆคนก็เอาเว็บไซต์ไปหลอกคนโกงนู่นโกงนี่อะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็เว็บไซต์ผิดไหมก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับในเรื่องของ .com เลยถูกต้องไหมฮะก็ถือว่าเป็นในหนึ่งเรื่องที่ถ้าเรามองในมุมนี้ก็ US ก็ไม่ควรที่จะแบนแต่ก็โอเคอาจที่จะมีการ regulate หรือว่าตรวจสอบให้มันถูกต้องแล้วก็รัดกุมเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับประกอบกับนะครับนักข่าวยังได้ถามคุณ CZ ด้วยนะฮะว่า ทาง Binance มีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับรัฐบาล ที่ทางประเทศจีนหรือไม่นะครับซึ่ง CZ ก็บอกว่าผมไม่ได้เกี่ยวโยงเกี่ยวข้องซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้พาสปอร์ตจีนเนี่ยน่าจะราวๆ30 กว่าปีแล้วนะครับตอนนี้เขาถือสัญชาติแคนาดาอยู่นั่นเองนะครับซึ่งเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับรัฐบาลจีนอันนี้เขาย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะซึ่งเขาเป็นบริษัทอยู่ต่างชาติ 100% นะครับไม่ได้มีความเกี่ยวโยงแบบที่ใครหลายๆคนกังวลแล้วก็โดยเฉพาะแซมที่บอกว่า Binance เป็นสัญชาติของจีนซึ่งก็ถูกโจมตีอย่างหนักถูกต้องไหมเพราะว่า CZ หน้าตาเป็นคนเอเชียนะครับผมดำเขาก็บอกนะผมดำอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ฝรั่งบางทีอาจที่จะมีการ ไม่ค่อยชอบแล้วกันนะบางทีคนเอเชียก็ถูก racist บ้างเป็นเรื่องที่มีให้เห็นเรื่อยๆนะฮะก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกม เป็นอีกหนึ่ง move ของแซมเหมือนกันที่ โจมตีทาง Binance ว่ามาจากจีนนั่นแหละนะครับ แต่ก็ CZ พยายามย้ำว่า ไม่เกี่ยวอะไรกับจีนเลยนั่นเองนะครับ รวมถึงนะครับคุณปีเตอร์แบรนด์นะครับใน Twitter ด้วยออกมาบอกว่าตอนนี้ น่าที่จะหลุมแล้วเพื่อนนะครับ หรือว่าหลุมแล้วน้องๆนะครับ เพราะว่าเขาก็มีอายุอยู่พอสมควรเนาะก็คือมองว่าตอนนี้สื่อต่างๆ ถ้าเราดู The Economist Bloomberg Business Week นะครับ Crypto Downfall นะครับ รวมถึง Bloomberg In Ruin นะครับ หรือว่าซากปรักหักพังยับยุยี่ในณขณะนี้นะครับ The Fall of Crypto Empire นะครับ หรือว่าการล่มสลายของ Crypto Empire นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้กระแสหลัก มองแบบนั้นหมดแล้วนะครับ เป็นไปได้ไหมว่าตอนนี้จะหลุมนั่นเองนะครับ ต่อให้มีเรื่องเลวร้ายมากแค่ไหนนะครับ แต่ก็ยังมีกองทุนที่ให้ความสนใจในตลาดคริปโตเรียกได้ว่าสวนทางกระแส อยู่มากๆเลยนะครับผมซึ่ง เจ้านี้ก็คืออยู่ในเครือของ Man Group นั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น hedge fund ที่โอ้โห มีเม็ดเงินอยู่ใช้ได้เลยนะฮะ 97 billion หรือว่าเกือบๆ1แสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐที่ดูแลอยู่เนาะหรือว่า 3 ล้านล้านบาทนะครับ3กว่าๆล้านล้านบาทเนาะรวมถึงมีการให้ความสนใจนะครับจากทาง Japan ก็คือโนมูระก็ให้ความสนใจเหมือนกันนะครับที่จะให้บริการลูกค้าสถาบัน เข้ามา มี exposure กับทางคริปโตในช่วงต้นปี 2023 นะครับ ซึ่งที่เราเห็นเนาะว่าโอเค หลายคนอาจจะมองว่าคริปโตจบแล้ว มันเป็น scam เป็นลูกโซ่อะไรก็ว่ากันไป แต่ก็มีอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าเฮ้ย มันเป็นโอกาสนะครับที่เข้ามา อันนี้ก็ไม่มีคนรู้แน่ชัดว่าใครจะคิดถูก ใครจะคิดผิดนะครับ ซึ่งไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้วนะ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆ จะเชื่ออะไรยังไงนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ให้การ support ช่องนี้กันอยู่แล้วยังไงอย่าลืมกดไปที่แท็บ Community นะครับผมเพิ่งโพสต์ Exclusive Content ในวันที่ 19 November ที่ผ่านมาไปนะครับ เป็นในเรื่องของ Electric Cost เท่ากับ floor price หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องลองไปดูไปว่ากันอีกทีนึงนะครับ มีถึงในเรื่องของ Layer 2 แล้วก็เกม NFT ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจที่ได้รวบรวมมาแบ่งปันกันใน Exclusive Content นะครับ ก็ถ้าใครสนใจยังไงอย่าลืมกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ดูในเรื่องของเนื้อหาพิเศษ ข้อมูลพิเศษ ต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับ เป็นหนึ่งช่องทางในการ support ช่อง Crypto Dog อย่างดีเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะครับผม ยังไงก็เอาไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ